ขยี้ตาภาพล่าสุด สุนารี ราชสีมา หลังเลิกสามีฝรั่ง วาวเตอร์ ขยี้ตาภาพล่าสุด สุนารี ราชสีมานักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ชาวเน็ตถึงกับทักผอมลงมาก หลังเลิกกับสามีฝรั่งวาวเตอร์ มรสุมรุมเร้าชีวิตลูกใหญ่สำหรับนักร้องลูกทุ่งดัง สุนารี ราชสีมา ทั้งการสูญเสียพี่สาวสุดที่รัก รวมไปถึงเรื่องหัวใจ ที่ตอนนี้ได้เลิกลากับสามีวาวเตอร์ฝรั่งตาน้ำข้าวแล้ว ก่อนลบรูปคู่เกลี้ยงไอจี ขณะที่ฝ่ายชายก็บินกลับประเทศตัวเอง ขณะที่สุนารีก็กลับมาทำงานอยู่กับเพื่อนๆ อยู่กับครอบครัว อยู่กับตัวเองมากขึ้น และภาพล่าสุดเล่นไอจีแทบแตก ลุคดังกล่าวเผยให้เห็นสรีระทรวดทรง ผอมเพรียวอย่างเห็นได้ชัดพร้อมแคปชั่นว่า รู้ไหม ที่ยืนโพสกางเกงในมันเข้าวินอยู่นะ แฟนๆ ต่างกดไลค์เข้ามาคอมเมนต์ชมสนั่นโซเชียลว่า พี่สุหุ่นดีมากๆเลยค่ะ หุ่นดีมากค่ะ ยืนเหมือนผู้เข้าประกวดนางงามเลยค่ะ หุ่นดีสุดๆไปเลยค่ะ เป็นต้น